ระทึกกลางดึกรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เกี่ยวสายไฟรั้งเสาไฟฟ้าหักกว่า เจ็ดสิบ ต้น ไฟดับยาว สอง กิโลเมตร หน้านิคมบางปู เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่กลางดึกบริเวณหน้านิคมอุตสาหกรรมบางปูจังหวัดสมุทรปราการ เมื่อรถบรรทุกพ่วงตู้คอนเทนเนอร์เกี่ยวสายไฟฟ้า ส่งผลให้เสาไฟฟ้าและเสาไฟส่องสว่างหักโค่นลงต่อเนื่องเป็นแนวยาวกว่า เจ็ดสิบ ต้น และครอบคลุมระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตร ทำให้กระแสไฟฟ้าดับเป็นวงกว้าง สร้างความแตกตื่นให้กับประชาชนและผู้ใช้รถใช้ถนนในพื้นที่ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ หนึ่งนาฬิกาคืนวันที่ สามสิบ มกราคม สองห้าหกเก้า โดยพันตำรวจเอกวัชระเทพเสนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางปูได้รับแจ้งเหตุรถบรรทุกพ่วงตู้คอนเทนเนอร์เกี่ยวสายไฟฟ้าบริเวณสะพานทางเข้านิคมอุตสาหกรรมบางปูถนนสุขุมวิทตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการหลังรับแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าเสาไฟฟ้าและเสาไฟส่องสว่างหักโค่นลงต่อเนื่องเป็นแนวยาวตั้งแต่บริเวณโค้งหน้าโรงพยาบาลเมืองสมุทรบางปูต่อเนื่องไปจนถึงปากซอยนวลเนตรรวมระยะทางหลายกิโลเมตรในที่เกิดเหตุบริเวณกลางสะพานข้ามคลองพบรถบรรทุกพ่วงตู้คอนเทนเนอร์ยี่ห้อฮีโน่ทะเบียนกรุงเทพมหานครจอดอยู่ในสภาพไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ขณะที่บริเวณริมถนนสุขุมวิทพบเสาไฟฟ้าหลายต้นล้มทับป้ายโดยสารประจำทางกีดขวางทางจราจรและปิดทางเข้าออกซอยหลายจุดรวมถึงทางเข้าออกนิคมอุตสาหกรรมบางปูด้วยอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ระบุว่าถนนสายสุขุมวิทยังสามารถสัญจรผ่านได้ตามปกติแต่ขอให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเพิ่มความระมัดระวังเนื่องจากมีเศษซากเสาไฟฟ้าและสายไฟตกอยู่ในบางจุดจากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้แต่ส่งผลให้ไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างในพื้นที่ใกล้เคียงสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนและสถานประกอบการในช่วงกลางคืนสอบถามนายตู้อายุ สี่สิบแปด ปีผู้ขับรถบรรทุกพ่วงตู้คอนเทนเนอร์คันนี้ให้การว่าได้ขับรถเข้ามารับสินค้าในนิคมอุตสาหกรรมบางปูและเพิ่งใช้เส้นทางดังกล่าวเป็นครั้งแรกระหว่างทางได้สอบถามเส้นทางจากเพื่อนร่วมงานและขับตามป้ายบอกทางเมื่อเลี้ยวเข้าซอยและขับขึ้นเนินบริเวณสะพานพบว่าพื้นที่ดังกล่าวมีแสงสว่างค่อนข้างน้อยทำให้ไม่เห็นม้วนสายเคเบิลที่ถูกเกี่ยวลงมาและหย่อนอยู่ในระดับต่ำกระทั่งขอบตู้คอนเทนเนอร์ไปเกี่ยวกับสายไฟส่งผลให้เสาไฟฟ้าหักโค่นล้มต่อเนื่องหลายต้นจึงได้หยุดรถและลงมาตรวจสอบทันทีด้านเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นเสาไฟฟ้าที่ได้รับความเสียหายเป็นเสาไฟฟ้าแรงกลางความสูงประมาณ สิบสอง เมตรจำนวน เจ็ด สิบ ต้น นอกจากนี้ยังพบว่าอุปกรณ์ในระบบจ่ายกระแสไฟฟ้าอาทิเช่นหม้อแปลงไฟฟ้าและอุปกรณ์ประกอบอื่นๆได้รับความเสียหายร่วมด้วย ซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องเร่งดำเนินการตัดกระแสไฟฟ้าในบางช่วงเพื่อความปลอดภัยและป้องกันอันตรายต่อประชาชน อย่างไรก็ตามในขณะนี้ยังไม่สามารถประเมินมูลค่าความเสียหายได้อย่างชัดเจน โดยเบื้องต้นคาดว่าจะมีมูลค่าสูงหลายล้านบาท ซึ่งจะต้องรอการตรวจสอบรายละเอียดและประเมินความเสียหายอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะ